สวัสดีจ้าท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านนะจ๊ะวันนี้มาพบกันอีกแล้วค่ะ สิพาเลาะทงเลาะลุยทงเนี่ยค่ะวันนี้ ตื่นเต้นแล้วค่ะ ไม่เป็นไรแล้วค่ะ สบายดีปลอดภัยแล้วค่ะ โอ้ยังอยู่สี่หาหมู่เหรอบ่อันนี้บ่ได้เอาไปไกลบ่เออก็เลยเอาขึ้นมาเร็วเหมือนเมื่อควายก็ยังไกลไก่พอยังเกยเกยยังอยู่ใกล้ไก่วันนี้บ่เห็นอันภูเขาเนาะท้องฟ้าสลัว ท้องฟ้ามันมีหมอกบางๆ แล้วก็ลมเย็นๆ แล้วก็หนาวๆ ก็ประมาณนี้แหละค่ะ อันนี้พามาเลาะทงเหรอคะ เพราะว่า สุขภาพดีแล้ว ไปใส่มาใส่ได้แล้ว หลังจากที่เจ็บปวดรวดร้าวอะไร เจ็บ เจ็บตู เจ็บเบิดตูเลย ไปฉีดยามาเข็มที่สองเนาะเข็มแรกนะไข่ ไข่ ไข่อยู่ประมาณสามสี่มื้อ เข็มที่สองนี่ เจ็บโตอยู่ประมาณสามมื้อ สี่มื้อ มื้อนี้ไข้แน่มื้อนี้ ไปมาได้ ไม่ไปมาลำบากแล้ว ไปได้มาได้สบาย สบายดีแล้ว แต่ควายยังไก่นะคะผู้อยู่ป่านะผมไก่ๆผมมาได้เบิ่งดอก พามาเลาะทงลมพัดเย็นแล้วพอดีลมมาแล้ว ลมจะเย็นแล้ว ถ้าน้ำแถวนี้แห้งก็สิได้เอ็ดนาปัง แต่บางคนก็บ่เอ็ดเพราะว่า มันไม่สมดุลกัน ราคาปุ๋ยน่ะแพง ราคาข้าวน่ะถูก ทำไปก็เหนื่อย ทีนี้ก็เลยไม่ได้ทำนาปังมาทำคนนะบางคนก็ดีบ่ได้เอ็ดนาปัง ชาวนาก็ต้องทำนา ไม่ทำนาแล้วจะทำอะไร ทำสวน ทำสวน ทำไร่ มีแต่ที่นาแล้วนี่ที่นานี่ ที่สวนที่ไร่บ่มี มีแต่ที่นาเนี่ยยามนี้ก็เอ็ดนาปัง ยามนั้นก็เอ็ดนาปี มีกับปีกับปัง มีแต่นาปีกับนาปัง สิให้เบิ่งประมาณนี้ก่อนค่ะ เอาไว้หาควายมาจังสีทายให้เบิ่ง เนี่ยมาจักสิมายามใด ส่งสิย่างไก่อยู่ สิขึ้น ไปบ้านซะก่อน กลับบ้าน ไปบ้านก่อน